สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊จะพาขึ้นไปชมชั้นที่2นะคะของตึกวีโกโก้ที่บอสนกได้เตรียมไว้ให้กับหมอลำปีนี้นะคะ ไปชมพร้อมๆกันกับหม่ามี๊เลยนะคะอุ้ยกำลังช่างกำลังเร่งมือทำอยู่นะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เรามันคนมีชั้นชั้นไหนชั้น2ค่ะ <laughs> บันไดขึ้นไปนะคะ ชั้นนี้นะคะก็บันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ค่ะขึ้นไปโอ้น่ะเรามันคนมีชั้นเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ ค่ะชั้น2นะคะช่างก็กำลังนะคะ จะติดขอบประตูเล่นหน้าต่างให้เราค่ะ ไปชมกันต่อค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงตรงห้องนะคะที่ในช่างกำลังติดขอบประตูและหน้าต่างนะคะห้องแรกที่เข้ามานะคะ เป็นห้องใครเอ่ยมาจับจองที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้โยนใครได้แล้วได้นี่ บุญยิ่งก๊อฟเพิ่นว่านะคะ แล้วถัดมาเป็นห้องใคร ถัดมาก็จะเป็นห้องของลีโอไซมอนและน้องจิวนะคะภายในห้อง ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือห้องของลีโอน้องจิวและไซมอนนะคะ ต่อมาห้องที่3ค่ะเป็นห้องของมีตูนะคะมีตูกับหมูหยอง <laughs> มาดูชมห้องมีตูกับหมูหยองนะคะ นี่คือห้องมีตูกับหมูหยองค่ะ ก็ตอนนี้ก็ติดขอบหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำความสะอาดเบาๆนะคะ เพราะว่าหน้าต่างยังไม่มี ต้นไม้อยู่ตรงนี้พัดเข้ามานะคะ ตรงนี้คือ กวาดได้พอประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะเอาเอียงมากกวาดแล้วก็พื้นนะคะ ก็ต้องไปซื้อสาดยางนะคะสาดยางมาปูให้เต็มเลยนะคะ ค่ะก็มาถึงห้องถัดมานะคะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่ค่ะ เป็นห้องของพี่ใหญ่ของเรานะคะ พี่ออสบุญชลินนะคะ แล้วก็น้องโอ๊ตน้องโคกจะอยู่ห้องใหญ่รวมกันนะคะตรงนี้เลยค่ะ มาดูห้องพี่ออสโอ้โหใหญ่อีหลี พี่ออสชอบของใหญ่ก็ไม่บอก ค่ะนี่คือของพี่ออสนะคะจะเป็นสองระดับนะคะ เป็นห้องใหญ่เลยนะคะกว้าง ค่ะกับฝั่งนี้ค่ะจะเป็นสองฝั่งด้านนี้นะคะ ยังไม่มีใครมาจองนะคะ ห้องก็เหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะเป็นสอง ฝั่งก็จะมีห้องนะคะ เป็นห้องเป็นห้องเนื้อพี่น้องนะคะ นี่คือ ตึกของศิลปินหมอลำจ้า ขอบคุณหัวหน้านกพงศกรนะคะ ไซมอน
ครับผม
มามีขึ้นไปที่ตึกดีโก้ชั้น2เมื่อกี้ เห็นมีชื่อไซมอนลีโอแล้วก็จิว
ครับผม จิว อืม
ไปจองห้องแล้วเหรอลูก
ให้จองครับ หัวหน้าเขียนไว้เลย
เหรอ
หัวหน้าเขียนไว้เลย ห้องใครห้องมัน ห้องใครห้อง ห้องนี้ห้องของใคร ห้องนี้ห้องของใคร เขียนชื่อไว้เลย
อ๋อหัวหน้าจัดสรรให้แล้ว
ใช่
ป้าดน่ารักจังเลย
หัวหน้า <chuckles> เขียน
แล้วไซมอนไปดูแล้วชอบไหม
ก็ถูกใจอยู่ ก็อยาก
ถูกใจอยู่
ย้าย
ดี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 
โอเคครับ
มีเห็นของอะไรนะบุญยิ่งก๊อฟอะไรเงี้ยก็หัวหน้าอีก
อืม หัวหน้าเป็นคนเขียนของทุกคน
โอ้ขอบคุณหัวหน้านกพงศกรนะคะ
อืม
เราได้อยู่เราเป็นคนชั้นสูงลูก
อืม <chuckles>
ชั้นที่2
แต่ระวังระวังหน่อย <chuckles>
โอเค ครับผมจ้าครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณนายช่างทุกคนนะคะกำลังเร่งมือแล้วก็โปรดระมัดระวังด้วยนะคะ ค่ะพี่น้องคะอีกไม่นานเกินรอเราก็จะได้เห็นความเป็นระเบียบและสัดส่วนของหมอลำเสียงหกปีที่ 4 อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ